สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับลุงมอสนอนแมวและช่อง sleep cat ของลุงกับเกม Monster Hunter Rise ในภาค Sunbreak กันนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ 11 สวิตช์กิลของพลองแมลง พลองแมลงเป็นอาวุธอีกชนิดหนึ่งในเกม Monster Hunter Rise ที่มีความสามารถในการโจมตีกลางอากาศและบนพื้นได้ดี อาวุธจะประกอบไปด้วย 2 ส่วนด้วยกัน โดยจะมีตัวอาวุธ คือตัวพลองแมลงและชนิดของแมลงต่างๆ ที่ใช้ในการโจมตีหลากหลายรูปแบบ การเล่นพลองแมลงจะมีความหลากหลายและค่อนข้างซับซ้อน แต่เชื่อได้เลยว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงเล่นพลองแมลงกันชำนาญปราณจรวดกันอยู่แล้วเอาเป็นว่าคลิปนี้ลุงมอสจะขอพูดเกี่ยวกับ 11 สวิตช์สกิลของพลองแมลงกันก่อนนะครับ ว่ามีการใช้งานแบบไหนกันบ้าง สกิลในเกมจะมี 5 แถวสกิลใหญ่ๆด้วยกัน ในแต่ละแถวสามารถเลือกใช้สกิลได้ 1 แบบเท่านั้น และเช่นเคยลุงมอสจะใช้ปุ่มของจอย PS4 ในการอธิบายการกดสกิลนะครับ และเมื่อพร้อมกันแล้วก็มาเริ่มกันเลย แถวที่ 1 มีสกิลให้เราเลือกด้วยกัน 2 แบบนะครับ 1. Leaping Slash หมุนตัวฟาดอาวุธไปด้านหน้า ถ้ามี buff แมลงครบ 3 สี แล้วเราใช้แมลง assist แมลงก็จะช่วยโจมตีไปกับเรานะครับ ขณะเก็บอาวุธกดอนาล็อกเดินหน้าบวกปุ่มสามเหลี่ยม ขณะถืออาวุธกดอนาล็อกเดินหน้าบวกปุ่ม O 2. Advancing Round Slash การโจมตีโดยควงกระบองแมลงไปด้านหน้าในขณะที่พุ่ง ถ้าหากกระทบกับสกิลต่างๆ ตัวเราจะบล็อกการโจมตี แล้วจะกระโดดขึ้นไปหนึ่งจังหวะ สามารถต่อคอมโบอื่นๆได้นะครับ ขณะเก็บอาวุธกดอนาล็อกเดินหน้าบวกปุ่มสามเหลี่ยม ขณะถืออาวุธกดอนาล็อกเดินหน้าบวกปุ่ม O ถ้ามี buff แมลงครบ 3 สี แล้วเราใช้แมลง assist แมลงก็จะช่วยโจมตีด้วยเช่นกัน แถวที่ 2 มีสกิลให้เลือก 2 แบบด้วยกัน 1. Tornado Slash จำเป็นต้องมี buff แมลงสีแดง จะเป็นตัวเชื่อมคอมโบหลังจากใช้ท่าจำพวก Strong Rising หรือ Slash Combo กดปุ่ม O จะเป็นการเหวี่ยงตัวโจมตี 2 จังหวะ จังหวะที่ 2 จะรุนแรง ถ้ามี buff แมลงครบ 3 สี แล้วใช้แมลง assist แมลงจะช่วยโจมตีไปพร้อมกับเราด้วย 2. Testaceo Slash จำเป็นต้องมี buff แมลงสีแดง จะเป็นตัวเชื่อมคอมโบหลังจากใช้ท่าจำพวก Strong Rising หรือ Slash Combo กดปุ่ม O จะเป็นการควงพองแมลงหมุนรอบตัวโจมตี 4 hit hit สุดท้ายจะเป็นการ mark จุดแมลง เหมาะกับแมลงสาย Powder ส่วนแมลงตัวอื่นๆก็เล่นได้ดีเช่นกัน ถ้ามี buff แมลงครบ 3 สี แล้วเราใช้แมลง assist แมลงก็จะช่วยโจมตีไปพร้อมกับเรา แถวที่ 3 มีให้เลือก 2 แบบด้วยกัน 1. Jumping Advancing Slash การกระโดดฟันกลางอากาศจำเป็นต้องมี buff แมลงสีแดงถึงจะได้คอมโบฮิตสูงสุด อยู่กลางอากาศได้ 3 ชุดคอมโบ แต่การโจมตีแต่ละชุดคอมโบต้องโดนตัวมอนสเตอร์ถึงจะโจมตีต่อเนื่องได้ เป็นการควงพองแมลงโจมตี กดปุ่ม R2 บวกปุ่ม X จะทำการกระโดดขึ้นกลางอากาศ จากนั้นกดปุ่ม O จะทำการฟันเป็นชุดแล้วกระโดดซ้ำกลางอากาศ เราก็กดปุ่ม O อีกครั้ง ก็จะโจมตีอีกชุด เราสามารถทำต่อเนื่องได้ 3 ชุดคอมโบด้วยกัน 2. Crimson Slash ในขณะอยู่กลางอากาศกดปุ่ม O จะเป็นการพุ่งแทงในอากาศพร้อมกับดูด buff แมลงสีแดงตามจุดที่มี buff แมลงสีแดงนะครับ สามารถโจมตีได้สูงสุด 3 ครั้ง และสามารถจบด้วยท่า Ensan Insect Spiker พุ่งแทงเป็นแนวทะแยงลงมากดปุ่ม L2 บวกปุ่มสามเหลี่ยม บวกอนาล็อกถอยหลัง แถวที่ 4 มี skill ให้เลือก 3 แบบด้วยกัน 1. Recall Crimson การกระโดดถอยหลังหลบการโจมตีพร้อมกับดูด buff แมลงสีในจุดที่แมลงโจมตีโดน อีกทั้งจะดูด HP กลับคืนสู่ตัวเรา และ stamina ของแมลงจะใช้ลดลงด้วยทำให้แมลงช่วยโจมตีได้ดี และต่อเนื่องยิ่งขึ้น ใช้แมลงไว้ buff 1ตัว reload ปานกลาง กดปุ่ม L2 บวกปุ่ม O 2. Driving Wyvern ดึงตัวเองขึ้นไปกลางอากาศแล้วใช้พลองแมลงแทงลงมาทำ damage รุนแรงแต่รัศมีการโจมตีค่อนข้างแคบ ขณะอยู่กลางอากาศสามารถใช้ท่านี้ได้เช่นกัน ใช้แมลง1ตัว reload ปานกลาง กดปุ่ม L2 บวกปุ่ม O 3. Awaken Kisset Attack ขว้างแมลงใส่เป้าหมาย ความแรงจะขึ้นอยู่กับ buff สีแมลงที่เรามีอยู่ เมื่อโจมตีโดน จะทำการ mark จุด แล้วดึงตัวเราเข้าไปหา monster อย่างรวดเร็วพร้อมกับการโจมตี1ครั้ง แล้วกระโดดขึ้นลอยกลางอากาศ1จังหวะ สามารถ combo ต่อกับ skill อื่นๆได้ ใช้ปุ่ม R2 ในการล็อกตำแหน่ง จากนั้นกดปุ่ม L2 บวกด้วยปุ่ม O แถวที่ 5 มี skill ให้เลือก 2 แบบด้วยกัน 1. Silby Ditfal กดปุ่ม L2 บวกสามเหลี่ยม แล้วดึงตัวเองพุ่งขึ้นไปกลางอากาศ แล้วต่อ combo ได้ 3 แบบด้วยกัน 1. ปุ่มสามเหลี่ยม หมุนตัวฟาดลงมาอย่างต่อเนื่อง 2. ปุ่ม O ทำการโจมตี combo กลางอากาศ 3 ชุด 3. ปุ่ม X พุ่งหลบไปในทิศทางต่างๆ 2. Kinset Cry ใช้แมลงพุ่งไปยังจุด mark หรือเส้นเล็ง ถ้าไม่มีมันจะพุ่งไปข้างหน้า mark เป้าด้วยการกดปุ่ม R2 จากนั้นกดปุ่ม L2 บวกปุ่มสามเหลี่ยม เมื่อแมลงพุ่งชนกับเป้าหมาย จะดึงตัวเราเข้าหาเป้าหมายทันทีอย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งแมลงจะทำ damage และดูด buff สีแมลงตามจุดนั้นๆด้วย เน้นการเข้าถึงจุด buff แมลงด้วยตัวเราเอง จบกันไปแล้วกับ 11 สวิตช์ skill ของพลองแมลง มี skill ไหนถูกใจเพื่อนๆกันบ้างก็ลองปรับวิธีการเล่นให้เข้ากับสไตล์ของตัวเองกันนะครับ เพราะรายละเอียดยิบย่อยไม่ว่าจะเป็นอาวุธ ตัวแมลงหรือ skill ต่างๆล้วนมีผลสอดคล้องส่งผลต่อการ combo ในทุกๆ skill มีสไตล์การเล่นเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเล่นสายบิน สายพื้นราบ สายระเบิดผง จอม stun หรือสายขว้างแมลงล้วนแต่ทำให้ monster น้ำตาไหลได้ทั้งนั้น คลิปนี้ลุงมอสขอพูดไว้เท่านี้ก่อน แล้วยังไงฝากเพื่อนๆที่ผ่านมารับชม ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่กับลุงมอสนอนแมว สวัสดีครับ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 